สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกับรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ หน่วยที่ ห้า การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่
ตัวชี้วัด ป สี่ทับห้า ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตน เคารพในสิทธิของผู้อื่น แจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลหรือบุคคลที่ไม่เหมาะสม
นักเรียนคิดว่าข้อมูลส่วนตัวของเราคืออะไรบ้างคะ สามารถบอกคุณครูได้ไหมเอ่ย
ในปัจจุบัน ทุกคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศได้สะดวก รวดเร็วมากขึ้น ทำให้มีการใช้เทคโนโลยีในทางที่เกิดประโยชน์ และเกิดโทษ จากการแสวงหาผลประโยชน์ของผู้อื่น เราจึงต้องรู้จักการใช้เทคโนโลยีด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันความปลอดภัย และป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น
ข้อมูลส่วนตัว personal information คือข้อมูลที่เป็นความลับของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่ควรเปิดเผยและเผยแพร่ให้ผู้อื่นทราบ เช่น ชื่อและนามสกุลจริง ที่อยู่ รูปภาพ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขหนังสือเดินทาง
การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ จะต้องมีการบันทึกข้อมูลส่วนตัวของตนเองลงในระบบคอมพิวเตอร์ด้วย ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันข้อมูลส่วนตัวไม่ให้ถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม หรือนำมาเป็นเครื่องมือหลอกลวงเราได้ เราจึงควรปกป้องข้อมูลส่วนตัวจากการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ดังนี้
หนึ่ง ตั้งรหัสผ่านในอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ การใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ควรตั้งรหัสผ่านในการเข้าใช้งานอุปกรณ์ เพื่อป้องกันการโจรกรรมข้อมูล โดยจะต้องหลีกเลี่ยงการกำหนดรหัสผ่านเป็นชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ หรือรหัสอื่น ๆ ที่คาดเดาได้ง่าย
สอง ลงชื่อออกจากระบบทุกครั้งหลังไม่ใช้งาน การลงชื่อออกจากระบบทุกครั้งจะช่วยลดการถูกติดตาม หรือถูกแกะรอยข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ต และยังช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ต่อจากเรา มาแอบดูข้อมูลส่วนตัวได้ ในกรณีที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ สาธารณะ
สาม ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้ผู้อื่นทราบข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อนามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประจำตัวประชาชน เป็นสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผยให้ผู้อื่นทราบเนื่องจากอาจจะส่งผลให้ถูกโจรกรรม ข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ดี และสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงและทรัพย์สินได้